สวัสดีครับ วันนี้มาดู Sony หน้าสไลด์อีกรุ่นหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็นตัว รุ่นล่างสุดนะครับ ตัวนี้เป็น Sony ดับเบิลยู ห้าห้าห้า นะครับ ตัวนี้เป็นตัวล่างสุดนะครับ ตัวนี้จะไม่มี Pro Logic จะมีแค่คู่หน้ากับ surround นะครับ แต่บอกได้เลยว่าเสียงดีครับ เสียงดีมากๆ เสียงดีกว่าพวก วี เอ็กซ์ เจ็ดร้อย อีกนะครับ บอกเลยว่าฟังเพลงเหมาะมากๆครับผม ตัวนี้เหมือนเดิมนะครับ ผมก็ได้ modify เสาสัญญาณบลูทูธเพิ่มขึ้นอีกนะครับ เพื่อให้รับสัญญาณได้เสถียรมากขึ้นนะครับ ตัวนี้ใช้งานได้บลูทูธ ห้าจุดศูนย์ นะครับ แล้วก็ เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ ด้านหน้าด้านหลัง fm ตัวนี้ไม่ชัดนะครับ ไม่ชัดนะครับ เสียงเงียบนะครับ ผมว่า ตีเป็นเสียแล้วกันนะครับผม นี่นะครับ สภาพด้านหลังด้านบนนะครับ เดี๋ยวมาดูด้านข้างนะครับ ด้านข้างนะครับ ริ้วรอยพอมีบ้างนะครับ นี่ด้านหน้านะครับ แล้วก็มาดูด้านข้างอีกข้างอีกด้านนะครับ ตรงนี้มีรอยรอย รอยยุบยุบยุบนิดนึงนะครับนี่นี่ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวมาเทสเสียงกันนะครับผม ตัวนี้บลูทูธจะอยู่ในโหมด cd นะครับ ต้องเข้าในโหมด cd นะครับ นี่นะครับโหมด cd นะครับ เชื่อมต่อบลูทูธนะครับ ขออนุญาตวางบนนี้นะครับ เหมือนเดิมนะครับ รหัสเขาจะชื่อ วี เอช เอ็ม สามหนึ่งสี่ นะครับ ตัวนี้เคยเชื่อมต่อแล้วก็จะเชื่อมอัตโนมัตินะครับ เดี๋ยวมาฟัง แอปในโทรศัพท์ก่อนแล้วกัน หน้าสไลด์ใช้งานได้ปกตินะครับ นะครับ อี คิว ปรับได้ปกตินะครับ ออโต้ก็ใช้งานได้นะครับ นี่นะครับ อี คิว ปรับได้ปกตินะครับ นี่นะครับ ปุ่มเปลี่ยนใหม่ให้หมดแล้วนะครับ วอลลุ่มอะไรจัดการให้หมดแล้วนะครับ
เสียดายอ่ะ
มาลองฟัง YouTube นะครับ
เฮ้ย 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 พี่เดี๋ยวอย่าเพิ่งดิ ตัดไปยัง
ทุกเสี้ยวความรู้สึกรอไม่ได้ เฉลี่ยเพิ่มหนึ่งเสาร์ทุกหนึ่งชั่วโมง ดีแทค
อาจจะมีเพราะ แต่ชีวิต ก็ยังวุ่นวาย ยังไม่พอดี ยังไม่พอใจ ถึงไม่หนาวกายแต่หนาวใจอยู่ดี อาจจะมีน้อย แต่ไม่ขอให้มีมากมาย มีแค่พอดี มีแค่พอใจ ถึงต้องหนาวกายแต่หัวใจอุ่นดี อุ่นใจแล้วแค่มีเธอกับฉัน
ขอบคุณที่รับชมนะครับ
รักกันตลอดไป
สวัสดีครับ
ใจใจที่หวัง